เอาละครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ นี่อยู่กับผม Hi Caster นะ หลังจากที่ไม่ได้ cast เกมมานานวันนี้จะลงสองคลิปเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมได้ปิดเสียงไว้นะฮะ เพราะเสียงเกมมันชอบรบกวนเสียงของผมนะ เสียงผมใหญ่ขึ้นมาผมไปซื้อไมค์มานะครับ โอเค เราจะมาเล่น Plants versus. Zombies ของฮีโร่กันต่อนะฮะ โอเค เล่นตัวไหนดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้โห เยอะเชียว โอเคฮะ เปลี่ยนตัวก่อนนะ ขอเป็นดอกไม้ทันตะวันแล้วกันนะครับ โอเค มา ไมค์ผมนี่ซื้อใน Lazada นะฮะ ไปหาดูได้นะ Lazada ราคาถูกๆนะฮะ โอเค มาแล้วครับผม เจอคู่แข่งแล้วนะฮะ เน็ตกากว่าวะ เน็ตกากก็เลยไม่มาใช่ไหมเนี่ย เน็ตกากก็เลยไม่มาใช่ไหมเนี่ย Lazada ส่วนใหญ่ก็เอานั่นไงมาแล้ว โอเค Lazada ส่วนใหญ่ก็มีทั้งของที่ใช้แล้วดีแล้วใช้แล้วไม่ดีนะ ผมก็สั่งซื้อใน Lazada ไป สามสี่ อย่างนะ เช่นการ์ด Uno หรืออืม วี อาร์ นะ ผมก็สั่งใน Lazada เหมือนกันฮะ โอเค เจอคู่แข่งแล้ว แรงสิบเอ็ดนะฮะ ถ้าชนะถือว่าโคตรโหดนะฮะ มาดูฝีมือผมหน่อย หลังจากที่เล่นแล้วแพ้เกือบทุกครั้งนะ ตอนไม่ cast นี่เสือกชนะนะฮะ ตอน cast นี่เสือกแพ้ตลอดนะฮะ โอเค มาแล้วครับผม อย่างแรกเลยก็คือเลือกการ์ดนะฮะ หนึ่งสองสามสี่การ์ดอย่างสวยงาม หนึ่งสองสามสี่ไม่เปลี่ยนแม่ง โอเคครับ ซอมบี้เริ่มก่อนนะครับผม ถ้าไม่วางอะไรก็ดีนะฮะ ไม่มีผู้ชมนะนี่ดูตรงนี้ ตรงนี้ศูนย์เห็นไหมเออเออนี่ไปกดอะไรเนี่ยโอเค วางนะ รู้สึกแหลกๆนะ ไม่ใช่แหลกๆแหลกโคตรๆนะฮะ โอเคเนี่ยนะดูหน้าไอ้ดอกไม้ทานตะวันนี่นะฮะ มันดูเหมือนไอ้ใน Happy Tree Friends นะฮะ Happy Tree Friend เออ Happy Tree Friend แฟนใครวะ เออ ที่มันเป็นตัวสีฟ้าๆครับ เหมือนไหมเหมือนไหม ผมรู้สึกว่ามันเหมือนนะ โอเค ต้องวางตรงนี้ ถ้าไม่วางตรงนี้ก็ จี จี นะฮะ มันยิงทีเดียวเข้าซีรู้สึกว่าทีมันโหดว่ะ ผมรู้สึกว่าต้องแพ้อีกแล้วว่ะแค่เกมแล้วแพ้อีกแล้วว่ะ ไม่เป็นไรว่ะ ฝีมือเราอะดูกันได้ วัดกันได้ นะ เอาดิวะ ออกมาสองที่นี้เชื่อผม มันลงในน้ำไม่ได้ไง ใช่ปะล่ะ นี่มัชรูมเพลน ตีปะตีปะตีเข้าปะตีเข้าปะตายให้หมดปะ <coughs> เอออากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ วางตรงนี้ จบเทิร์น ตีตายตุ่ม โอเคตีสี่โอ้โหกันได้อย่างสวยงามสวยงามอารามแท้นะฮะ ตีตี ตุ่ม อันนี้ไว้ตรงนี้อันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็นี้คานี้ทิ้งโอเค จบเทิร์น ท่านผู้ชมว่าผมจะชนะไหมครับ เออตึ๊ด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  อันนี้เข้าผมสามนะแล้วตัวนี้เข้าเขาสี่ <coughs> ปวดคอ <coughs> โอเคสิบสองกับสิบสามสิบสองสิบสาม ทีมสอง คอมโบเลยสองใบนี้อันนี้ใส่เพิ่มมัชรูมทั้งหมดเพิ่มหนึ่งบวกหนึ่ง คอมโบอย่างงาม ตานี้มันยากว่ะ มีโอกาสแพ้สูงว่ะ เจอคู่แข่งแบบแรงสูงๆงี้ไง เกือบตายเข้าไง สิบต่อเก้าอ่ะเอาไงวะสิบต่อเก้า